สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางปิยพร กรุงกวี ครูกศน.ตำบลหูช้าง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบ้านไร่ วันนี้จะมาดูคลิปสาระการเรียนรู้พัฒนาสังคม รายวิชาการเงินเพื่อชีวิต1ระดับประถมศึกษา ในบทที่ 2 การวางแผนการเงิน เรื่องการประเมินฐานะการเงินของตนเองค่ะ
วิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้คนเราต้องใช้เงินในการดำรงชีวิตมากขึ้น จนทำให้หลายคนครอบครัวเกิดปัญหาเงินไม่พอใช้ เราจึงจำเป็นต้องวางแผนการเงินเพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งในที่สุดแล้วอาจช่วยสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้เราได้ด้วย โดยเริ่มจากการประเมินตนเอง เพื่อให้ทราบฐานะการเงิน และรู้จักการใช้จ่ายของตนเอง ผ่านการจดบันทึกรายรับรายจ่าย แล้วตั้งเป้าหมายการเงินให้สอดคล้องกับฐานะการเงิน และความสามารถของตนเอง รวมไปถึงรู้จักการออมเงินและระบบการออมเงินต่างๆ การวางแผนการเงินเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสามารถจัดการชีวิตอย่างเป็นระบบ ให้มีรายได้เพียงพอกับรายจ่าย มีเงินใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน มีเงินออมไว้ซื้อสิ่งต่างๆ หรือลงทุน รวมไปถึงมีเงินไว้ใช้จ่ายยามชรา
การประเมินฐานะการเงินเป็นขั้นตอนแรกในการวางแผนการเงิน โดยเริ่มจากการพิจารณาว่าเรามีฐานะการเงินในปัจจุบันอย่างไร ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์การเงินของตนเอง และสามารถวางแผนการเงินสำหรับอนาคตได้ การประเมินฐานะการเงินสามารถทำได้หลายด้าน ซึ่งแต่ละด้านจะมีเครื่องมือที่ช่วยประเมินแตกต่างกันไป
การประเมินฐานะการเงิน สามารถประเมินฐานะการเงินโดยคำนวณหาความมั่งคั่งสุทธิ ซึ่งก็มีมูลค่าที่เหลืออยู่หลังจากที่นำทรัพย์สินทั้งหมดลบด้วยหนี้สินทั้งหมด ความมั่งคั่งสุทธิจะบอกฐานะที่แท้จริงของเราว่ามีสินทรัพย์ที่เป็นของเราจริงๆเท่าไหร่ โดยสามารถคำนวณมั่งคั่งสุทธิได้ตามขั้นตอนดังนี้ คือสินทรัพย์ลบด้วยหนี้เท่ากับความมั่งคั่งสุทธิ 1. คำนวณมูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดที่มีอยู่ โดยจดรายการสินทรัพย์และมูลค่าของสินทรัพย์นั้น ตัวอย่างของสินทรัพย์ได้แก่ เงินสด เงินฝากธนาคาร สลากออมทรัพย์ พันธบัตรรัฐบาล เงินกู้ กองทุนรวม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ที่อยู่อาศัย รถยนต์ เสื้อผ้า เครื่องประดับ ซึ่งหากเป็นสินทรัพย์ที่สามารถขายได้ ให้ใช้ราคาตลาด วงเล็บ ราคาซื้อขายในปัจจุบัน เป็นมูลค่าของสินทรัพย์นั้น
2. คำนวณมูลค่าหนี้สินทั้งหมดที่มีอยู่ โดยจดรายการหนี้และจำนวนที่ค้างจ่าย ตัวอย่างของหนี้ ได้แก่ หนี้บัตรเครดิต หนี้ซื้อสินค้าเงินผ่อน หนี้บ้าน หนี้รถยนต์ 3. คำนวณความมั่งคั่งสุทธิ เมื่อได้มูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมดแล้ว ให้นำไปหักออกด้วยมูลค่าหนี้สินทั้งหมด ส่วนที่เหลืออยู่ก็จะเป็นความมั่งคั่งสุทธิของเรา การประเมินด้านหนี้ สามารถประเมินได้จากอัตราส่วนภาระหนี้ต่อรายได้ต่อเดือน ซึ่งเป็นสัดส่วนการชำระหนี้ต่อรายได้ สามารถคำนวณได้จากการนำจำนวนหนี้ที่ต้องจ่ายต่อเดือน หารด้วยจำนวนรายได้ที่ได้รับในแต่ละเดือน ผลลัพธ์ที่ได้จะบอกว่าเราจ่ายหนี้เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ การประเมินด้านการออม สามารถประเมินได้สองส่วน ได้แก่ อัตราส่วนเงินออมต่อรายได้ และจำนวนเงินออมเผื่อฉุกเฉิน 1. อัตราส่วนเงินออมต่อรายได้ต่อเดือน เป็นการประเมินสัดส่วนของเงินที่ออมในแต่ละเดือนต่อรายได้ต่อเดือน โดยสามารถคำนวณได้จากจำนวนเงินที่ออมต่อหารด้วยจำนวนรายได้ที่รับในแต่ละเดือน ผลลัพธ์ที่ได้จะบอกว่าเรานำรายได้ที่มีไปเป็นเงินออมเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ 2. จำนวนเงินออมเผื่อฉุกเฉิน เป็นเงินออมที่เก็บไว้ในยามจำเป็นเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกะทันหัน และต้องใช้เงินจำนวนมาก เช่น เจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุที่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล รายได้ลดกะทันหัน หรือตกงาน การประเมินฐานะการเงินของตนเอง เพื่อให้ทราบฐานะทางการเงินในปัจจุบันแล้วใช้ข้อมูลดังกล่าว เพื่อกำหนดเป้าหมายในการเงินในขั้นตอนต่อไป ในนาม กศน.ตำบลหูช้าง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านไร่ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับชมคลิปดังนี้